สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
วันที่ 20 มกราคม 2567 พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีออมสินบุญญานุสนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว แถลงข่าวกรณีมีการบังคับขู่เข็นให้นายปัญญาหรือลุงเปียก รับสารภาพในคดีฆาตกรรม นางสาวบัวผันหรือป้ากบ หลังจากพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ได้สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยใช้เวลา 3 วัน พลตำรวจโทสมประสงค์กล่าวว่าภายหลังจากตั้งคณะกรรมการสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริง ได้ข้อสรุปว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจ2นาย โดยตำรวจคนแรกมีความผิดตามมาตรา 157 ส่วนคนที่2มีความผิดฐานพรบการทรมาน จึงได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม หากพบว่ามีการกระทำความผิด ก็จะต้องดำเนินการเอาผิดทางวินัยและอาญา ส่วนการสอบสวนตำรวจทั้งสองนาย เบื้องต้นได้ให้การปฏิเสธในการใช้ถุงดำคลุมลุงเปียก แต่ชุดคณะกรรมการสอบสวนเชื่อว่ามีหลักฐานเพียงพอชี้ได้ว่าตำรวจสภ.อรัญญประเทศใช้ถุงคลุมลุงเปียกจริง ส่วนข้อหาพรบการทรมานขณะนี้ลุงเปียกยังอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์ หลังเข้ารับการรักษาโรคสุราเรื้อรัง ต้องรอประมาณ 7 วัน นับจากวันเข้ารับการรักษา พนักงานสอบสวนจึงจะเข้าไปสอบปากคำลุงเปียกเพิ่มเติมได้ และจะสามารถแจ้งดำเนินการเอาผิดตามพรบการทรมานกับตำรวจทั้งสองนายได้ พลตำรวจโทสมประสงค์ยังกล่าวถึงความคืบหน้าในคดี 5 เยาวชนลูกตำรวจ ขณะนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ตำรวจและสหวิชาชีพ เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการในการพิจารณาเอาผิดผู้ปกครองเยาวชนทั้ง 5 ราย โดยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบ และสอบถามประชาชนว่าได้รับความเดือดร้อนอย่างไรบ้าง เพื่อหาวิธีแก้ไขปัญหาดังกล่าว และได้เตือนผู้ปกครองเยาวชนทุกคนให้ช่วยกันดูแลบุตรหลานของท่าน มิให้ออกมาก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน โดยเฉพาะหลังเวลา 22 นาฬิกา หากหลังจากนี้พบว่ามีเยาวชนออกมาเกินเวลาดังกล่าว ก็จะเรียกผู้ปกครองมารับทราบข้อกล่าวหา ปล่อยปละละเลย ส่วนคดีของป้าบัวผัน พนักงานสอบสวนทราบกลุ่มผู้ก่อเหตุแยกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มลูกตำรวจ 5 คน มีคดีค้างเก่า 4 คดี ได้แก่คดีทำร้ายร่างกาย ล่วงละเมิดทางเพศ นายโกะ 4 คดี นายเชน 2 คดี และกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มต่างไม่ออก 12 คน มีคดีค้างเก่า 2 คดี คือคดีทำร้ายร่างกายจนถึงชีวิต คดีทำร้ายร่างกายและทำลายทรัพย์สิน เผารถ เบื้องต้นได้สั่งการให้พันตำรวจเอกจตุรพัฒน์สิงหถิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วพันตำรวจเอกชัยณรงค์บุญด้วงพร้อมกำลังตำรวจจังหวัดสระแก้วและชุดสืบสวนในพื้นที่ทำการกวาดล้างปิดเมืองติดตามตัวกลุ่มแก๊งตังไม่ออกซึ่งตอนนี้พบว่ามี 12 คนเพื่อทำการรวบรวมข้อมูลและพยานหลักฐานในการติดตามตัวมาดำเนินคดีเอาผิดอย่างไรก็ตามจะต้องมีผู้เข้ามาแจ้งความเพื่อร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงจะสามารถตรวจสอบและแจ้งข้อกล่าวหากลุ่มเยาวชนดังกล่าวได้
เห็นว่า
เดี๋ยวผมอ่ะ record ในกล้องอยู่ผม play ค่อยๆ play ไปให้ครับพี่
เห็น คนร้ายเนี่ยเป็นวัยรุ่น 5 คนรถ2 คัน
ได้ครับ
ทำร้ายป้าเขาก็โทรไปหาพนักงานสอบสวนอีกรอบหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยคลิปตรงนี้คือเขาใช้ชี้แจง
พี่โทรหาหนุ่ยนะฮะโทรหาผม มันไม่สะดวกโทรหาหนุ่ย โอเค
กับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเขาอธิบายเข้าใจไหมฮะเขาอธิบายว่าเมื่อวันที่นี้เวลานี้ผมคุยกับ ลูกน้องคนนี้นะมีรายละเอียดดังนี้ เข้าใจไหมฮะเขาอธิบายกับคณะกรรมการแต่มันดันไปหลุด มันจะดันไปหลุดไป สู่สื่อมวลชนนะซึ่งสื่อมวลชนก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยได้ว่าเอ๊ะทำขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อสร้างพยานหลักฐานเท็จหรือว่าเป็นตัดต่อหรืออะไรนะแต่จากคลิปเนี่ยท่านจะเห็นได้เลยว่ามีบุคคลในคลิปอย่างน้อย3 คน นะครับก็คือ1นะฮะสารวัตรสืบ2ลูกน้อง นะ ชั้นประทวนนะที่ไล่กล้อง3ก็คือพนักงานสอบสวนไอ้จะมาแต่งแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ นะถ้าจะมาทำเป็นเล่นเป็นอะไรดูน้ำเสียงดูอะไรก็รู้ว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆจริงๆนะครับไม่ได้แต่งเติมนะครับแล้วก็ มีโพสต์อยู่ในไลน์กลุ่มของ
อืม พูดหน่อย
สืบ
ผมไม่ได้คุยกัน
นะอรัญญประเทศด้วยนะฮะว่าเฮ้ยโพสต์เขาพูดว่าโพสต์ให้โพสต์ลงในไลน์กลุ่มเลยก็มีโพสต์จริงๆ
ทั้งทีวีทั้งออนไลน์ สามคน
โพสต์คลิปเพื่อที่อะไร บอกคนอื่นจะได้ช่วยกันตามจนกระทั่ง สืบสวนอรัญญประเทศเนี่ยได้ประสานงานกันรวมถึงพ่อของน้องคนหนึ่งที่เป็นผู้ต้องหาด้วยนะครับก็รู้เห็นภาพปุ๊บก็ถามลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ต้องหา4 คนนะสืบอรัญญประเทศเนี่ยได้ตัวจบบ่าย 2:50แล้วก็อีกคนหนึ่งพ่อก็มาจากเขาใหญ่มามอบตัวจบ
สองเลย ยังไง ผมก็เหนื่อย
นะครับก็เรียนให้ทราบว่าคลิปเนี่ยที่สงสัยว่าเอ๊ะสร้างขึ้นมาใหม่หรือไม่สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับก็เรียนให้ทราบว่าเป็นการ
นะ แบบภาษาเวลา 9%
ไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่เป็นการบันทึกอัตโนมัตินะครับในเครื่อง
ผมทำคนเดียวผมไม่ทัน
ของสารวัตรสืบและอธิบายนี้เพื่อชี้แจงคณะกรรมการแต่ไม่ทราบว่าหลุดไปถึงสื่อมวลชนอย่างไรนะครับไม่ได้มีการแต่งแต้มนะครับเรียนเพื่อทราบครับ
สื่อมวลชนนะครับนะฮะกราบเรียนท่านประธานครับก็วันนี้ท่านผบ.ตร.ท่าน มีความเป็นห่วงนะครับนะจึงได้ เดินทางลงมากำชับการปฏิบัตินะครับใน ส่วนของ การดำเนินการหลังจากนี้นะครับนะซึ่งทางผบ.ตร.เนี่ยได้มอบหมายให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะครับนะดำเนินการในเรื่องของการสอบสวนขยายผลนะครับในการที่จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่างๆนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามท่านผบ.ตร.ท่านได้เน้นย้ำกำชับแล้วว่าให้ทำดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับนะเน้นความโปร่งใสนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการสอบสวนการขยายผลต่างๆนะฮะที่เป็นประเด็นไม่ว่าจะเป็นการสอบสวนโดยมิชอบอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวหลังนี้ไปเนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2เนี่ยท่านจะลงไปดูนะครับนะแล้วก็เมื่อกี้ก็ประชุมมาแล้วนะฮะท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2เนี่ยท่านก็จะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในพรุ่งนี้แล้วท่านก็จะแถลงข่าวนะฮะเพื่อจะปิดในเรื่องต่างๆว่ามีการดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างตาม นโยบายของท่านผบ.ตร.นะครับนะก็ในการดำเนินการวันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะกราบเรียนขออนุญาตครับ
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ